มะเร็งคืออะไร สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโรคมะเร็งกันนะคะ มะเร็งคือความผิดปกติของเซลล์ในอวัยวะของร่างกาย โดยปกติแล้วร่างกายของเราจะมีการแบ่งเซลล์ตลอดเวลาค่ะ และเมื่อวันหนึ่งวันใดที่เซลล์นั้นเกิดการแบ่งตัวแบบผิดปกติ ร่วมกับการที่ร่างกายของเราไม่สามารถกำจัดเซลล์นั้นได้ จะทำให้เซลล์นั้นกลายเป็นก้อนมะเร็ง และกลายเป็นก้อนเนื้อลุกลามไปยังอวัยวะข้างเคียงทำให้เกิดอาการตามมาได้ค่ะ ปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งแบ่งออกเป็น 2 อย่างหลักๆค่ะ ปัจจัยภายนอก 1. อายุที่มากขึ้นค่ะ การที่เราอายุมากขึ้น เพิ่มโอกาสในการที่เซลล์จะแบ่งตัวผิดปกติได้ 2. บุหรี่ค่ะ การสูบบุหรี่นอกจากการเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งปอดโดยตรงแล้ว ยังเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งหลอดอาหารและหูคอจมูกร่วมด้วย 3. แอลกอฮอล์ การดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่มากทำให้เราเกิดเป็นโรคตับแข็ง และการเป็นตับแข็งอันนั้นทำให้เราเกิดเป็นมะเร็งตับตามมา 4. เชื้อไวรัสและแบคทีเรีย เชื้อไวรัสในกลุ่มของตับอักเสบ B C และ HPV EBV เป็นต้นค่ะ สุดท้ายข้อที่ 5 วิถีการดำเนินชีวิตของเราค่ะ การที่เรามีพฤติกรรมที่ชอบทานของปิ้งย่าง เนื้อแดงติดมัน ย่างไม่ไหม้ทำให้เกิดการเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารโดยตรงได้ นอกจากนี้สาร PM 2.5 เองในปัจจุบันก็มีข้อมูลว่าเป็นปัจจัยที่เพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งปอดค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วการหลีกเลี่ยงปัจจัยภายนอกดังกล่าว จะเป็นการลดโอกาสการเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งได้ค่ะ อันที่ 2 ปัจจัยภายใน คือสิ่งที่เป็นตัวเราเอง ติดตัวมาแต่กำเนิด นั่นคือยีน พันธุกรรม หรือกรรมพันธุ์ของเราค่ะ และนอกจากนี้เราทุกคนควรจะหมั่นสังเกตอาการตัวเอง และมีการตรวจสุขภาพอย่างต่อเนื่อง และมีการตรวจคัดกรองมะเร็งอย่างเหมาะสมตามอายุนะคะ เพราะว่ามะเร็งรู้เร็ว เจอเร็ว รักษาหายได้ค่ะ